สวัสดีผู้ใช้ eBay ทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ eBay มีปัญหาเรื่องการปฏิเสธการใช้ PayPal นะครับ eBay ก็เลยมีการแก้ปัญหาด้วยการที่เปิดระบบตัวเองใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า eBay Manage Payment หรือเราเรียกสั้นๆ จากนี้ไปว่า MP นะครับ ebay MP นั้นก็คือเป็นการที่ eBay เองเป็นผู้รับเงินจากลูกค้าเวลาซื้อของจาก eBay โดยไม่ได้จ่ายตรงให้กับ PayPal เหมือนในอดีตอีกแล้ว เนื่องจากว่าในอดีตนั้นมีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นก็คือ เวลามีการตัดสินคดีต่างๆ eBay ไม่มีเสถียรภาพในการตัดสินคดี เช่นบางครั้งลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้รับของ แต่คนขายมีการระบุไปแล้วว่า tracking number คืออะไร ดูว่าถึงแล้ว แต่ว่าลูกค้าคนนั้นนั้นยังคงไปเปิดเคสกับ PayPal ได้ต่อ ซึ่งเป็นปัญหากวนใจคนขาย eBay มาค่อนข้างนาน แต่ปัญหานี้ไม่น่าตกใจนะครับ คือไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย มันเกิดขึ้นแค่บางบางเคส แต่ว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ eBay ไม่ไม่ค่อยพอใจนะ ตอนนี้ eBay ก็เลยมีการจัดระบบ wallet ของตัวเองนะครับ ชื่อ ebay MP โดยมีบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Payoneer เป็นบริษัทที่ใช้บริการนำส่งเงินจากบริษัท eBay เนี่ยเข้าสู่ธนาคารไทยนะครับ โดยภาพรวมก็คือ eBay ตั้งตัวเองเป็น wallet นะครับ เวลาลูกค้าจ่ายเงินให้ eBay เนี่ยสามารถจ่ายให้เราได้หลายช่องทาง ทั้งจ่ายช่องทางที่ชื่อว่า Apple Pay Google Pay บัตรเครดิตต่างๆ โดยถ้าลูกค้าใช้ PayPal จ่ายก็ได้นะครับ จ่ายให้เราแต่ว่าเราไม่ได้รับ PayPal อยู่แล้ว ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับ